เอาดีครับผู้ชมครับก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเปิดนะครับเป็นกล่องสุ่มผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับซึ่งผมมีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดกันดูว่าผมจะได้ผลึกคริสตัลได้กี่ลูกนะครับหรือว่าไม่ได้เลยหรือว่าได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวก็จะไปลองเปิดกันดูนะครับไม่รู้ผู้ชมจะชอบหรือเปล่าคลิปแนวสุ่มนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าแบบได้มายังไงสำหรับกล่องสุ่มผลึกคริสตัลนะครับที่จริงผมก็จะไปเปิดในเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับก็คือเซิร์ฟนอกมันมีกล่องผลึกคริสตัลเข้ามานะครับแต่ความเป็นจริงเซิร์ฟไทยก็มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมได้สังเกตนะครับนี่ก็คือถ้าใครอยากได้นะคุณผู้ชมนี่เข้ามาที่ประกาศนะครับอยากได้ฟรีๆก็คือเขาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับในกิจกรรม Free Fire World นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือเขาจะมีแจกเป็นผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับซึ่งจะทำยังไงได้นะครับนี่เราเข้ามาดูกันเลยดีกว่านะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมแบบสแกน QR code นั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามว่าเอ้ากิจกรรมตัวนี้มันมีมาตั้งหลายเดือนแล้วนี่นะทำไมพี่เพิ่งมาพูดอีกนะครับก็คือมันยังมีอยู่หลายเดือนเลยนะคุณผู้ชมมันจะรีทุกๆ1เดือนเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยจำนวนของรางวัลพิเศษเหลือ800คนเลยนะครับก็คือเราจะต้องไปทำการสแกน QR code ที่ MRT จตุจักรนั่นเองนะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่ามันรีทุกๆเดือนเห็นไหมคุณผู้ชมก็คือสิทธิ์มันยังเต็มอยู่ที่800เลยก็คือยังไม่มีใครแบบไปสแกนใหม่เลยนะครับหลายๆคนก็แบบไม่ได้รู้กันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในของรางวัลใน800คนเนี่ยนะถามว่าจะได้อะไรบ้างก็นั่นแหละคุณผู้ชมนี่ก็คือของรางวัลก็คือจะได้รับนี่เลยนะครับนี่เห็นไหมถ้าเราสแกนครบ10โค้ดเมื่อไหร่เราจะได้รับเป็นกล่องตัวนี้ด้วยนะครับ Grand Destination Box นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องที่แบบมีผลึกคริสตัลอยู่ข้างในนั่นเองนะครับซึ่งย้ำว่า800คนแรกเท่านั้นนะครับจริงๆอ่ะผมก็อยากเปิดอยู่นะอยากแบบสแกนมาให้แล้วก็เอามาแจกคุณผู้ชมอยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ไกลนะครับผมอยู่แบบต่างจังหวัดเลยนะครับโอ้โหถ้าใครแบบอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็สามารถไปสแกนกันได้นะครับแต่ถ้าหากใจดีก็สามารถส่งมาให้ผมหน่อยก็ได้นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆเลยก็ไม่ได้ลำบากนะครับในการเดินทางก็นี่เลยก็คืออยู่ใกล้ๆ MRT จตุจักรเนี่ยก็คือ800คนแรกเท่านั้นนะครับจะได้รับเป็นกล่องผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับซึ่งได้ทุกเดือนเลยนะครับย้ำว่าคนละกล่องได้ทุกเดือนเลยนะครับถ้าใครแบบ ได้ติดตามทุกเดือนก็คือจะได้รับทุกครั้งเลยนะครับนั่นแหละคุณผู้ชมก็ลองไป สแกนดูนะครับนี่จนถึง31มีนาเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับก็คือนั่นแหละคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้ก็คือเซิร์ฟไทยมีแจกด้วยนะครับก็บอกไว้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเฉพาะเซิร์ฟนอกนะบอกได้เลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมาก่อนเซิร์ฟนอกอีกสำหรับกล่องสุ่มผลึกคริสตัลตัวนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้สักกี่ลูกนะครับไปกันเลยแวบนี่เราก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟเวอร์นึงแล้วนะครับนี่แล้วก็เซิร์ฟนี้ผมได้มาเป็นหมัดน้ำแข็งด้วยนะครับ โอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมผมก็ได้ทำคลิปสุ่มไปแล้วด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะแต่เซิร์ฟไทยจะเข้ามารูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามกันนะครับนี่ก็มันเข้ามาแล้วในเซิร์ฟนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นเซิร์ฟอะไรนะครับแต่ว่าหมัดน้ำแข็งเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วแต่คลิปนี้เราไม่ได้สนใจที่หมัดน้ำแข็งอะไรหรอกคุณผู้ชมถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ที่มุมขวาจอไอเนาะนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นกล่องนั่นเองนะครับกล่องผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับนี่ผมมีด้วยกัน8กล่องนั่นเองนะครับนี่ซึ่งที่จริงเนี่ยมันก็มีแบบให้เราไปสุ่มได้นะครับผมก็จะลองไปสุ่มดูนะครับก็คือเป็นกิจกรรมผ้าปิดปากนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ผมก็ไปสุ่มเล่นๆมาก็คือได้มา8กล่องนั่นเองนะครับก็เพชรผมยังเหลืออีก 1,000 เพชรเลยเดี๋ยวเราจะสุ่มแบบล่าตัวผลึกคริสตัลตัวนี้ไปอีกนะครับกล่องสุ่มผลึกคริสตัลปะเราล่ากันเลยดีกว่านะครับปุ๊บนี่ไม่ได้นะผู้ชมโอ้โหข้ามไปเลยปุ๊บ ไม่ได้เลยผู้ชมอ่ะได้กล่องตัวคริสต์มาสมาด้วยนะผู้ชมเฮ้ยทำไมออกยากจังผู้ชมปกติแบบผมสุ่มได้แบบค่อนข้างเยอะนะ ปุ๊บนี่อ่ะเราไปแบบ1กล่องปุ๊บโอ้โหไม่ได้เลยนะผู้ชม ปุ๊บขอกล่องผลึกคริสตัลนะคุณผู้ชมผมไม่อยากได้แบบพวกโทเค็นอะไรนี่เลยนะครับเกี่ยวกับหน้ากากอะไรเนี่ยไม่อยากได้เลยเฮ้ยขอหน่อยเหอะวิ่ได้นี่มา2อันเลยคุณผู้ชมไป สุ่มรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะหรือว่าเราแบบเราต้องไม่ข้ามป่ะคุณผู้ชมผมจะแบบเอาให้ครบสัก10กล่องก็ยังดีอ่ะคุณผู้ชมผมขอเฮ้ย10กล่อง10กล่อง10กล่องปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ลงเลยเหรอขอเนี่ยขอเนี่ยขอเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ ปึ๊บโอ้โห ออกยากมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นกล่องแรนะคุณผู้ชมแต่ผมก็มีอยู่8กล่องแล้วนะครับผมว่าก็คงเพียงพอแล้วแหละถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โห 1,000 เพชรผมเนี่ย เฮ้ยหรือว่าผมต้องแลกแบบของรางวัลไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองแลกเป็นผ้าปิดปากไว้ก่อนเลยอ่ะสีแดงผมว่าสวยแหละ โอเคได้ผ้าปิดปากมาแล้วคุณผู้ชมอ่ะเรายังแลกได้อีกไหมเนี่ยยังแลกไม่ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มไปดูนะครับปุ๊บขอเป็นกล่องขอเป็นกล่องไม่อยากได้ปิดปากเอ้ย ข้ามไปเลยกันนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ อุ้ยได้นี่มาอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> ได้มารัวๆเลยอ่ะไม่อยากได้อ่ะเฮ้ยเอ้ยมาแล้วคุณผู้ชมนี่ได้มา1กล่องแล้วนะครับขออีก1กล่องได้ป่ะเพื่อนปึ๊บปึ๊บไม่มาเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นว่าเอาประมาณนี้ก็พอแล้วคุณผู้ชมได้มา9กล่องแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะครับนี่ได้มา9กล่องนะครับนี่แล้วก็เราจะมาลองเปิดกันดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องพวกนี้ออกไปก่อนนะครับปึ๊บ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเอาแบบกล่องเกลือออกก่อนก็แล้วกันนะครับปึ๊บเปิดไปเปิดไป ปึ๊บเปิดไปอุ้ยโอ้ยตกใจหมดคุณผู้ชมนึกว่าแบบยินดีด้วยอะไรเนี่ย20 กล่องไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมปุ๊บ10 กล่องไม่มาไม่มาเฮ้ยได้ถาวรอันนึงสวย ปึ๊บปึ๊บเอาแบบของเกลือออกก่อนนะครับปั๊บปั๊บปึ๊บอุ้ยได้อะไรเนี่ย โอ้ ได้แมวตกใจหมดคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเกลือเลยปั๊บ ปั๊บ โอเคคุณผู้ชมก็เหลือกล่องสุ่มผลึกคริสตัลของเราแล้วนะครับทีนี้เรามาลองเปิดกันเลยแล้วกันนะครับนี่เป็นผลึกคริสตัลตัวนี้เลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีพิมพ์เขียวด้วยนะเนี่ยมีแบบหินแปลงร่างนะครับหุ้ยมีของโคตรเยอะคุณผู้ชมดูดิมีแบบกระเป๋าดราก้อนด้วยนะตัวนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ผมคิดว่าแบบเป็นกระเป๋าที่แบบเท่มากเลยดูมังกรที่แบบเหมือนจริงเลยนะครับแต่ก่อนมันอยู่ในตู้ EVO นะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คือแบบกลายเป็นของไม่ค่อยแรแล้วอ่ะ แต่ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับปุ๊บ ขอแบบ1กล่องก่อนปุ๊บ <laughs> มาถึงก็ได้เกลือเลยนะครับเปิดเปิดเปิดปุ๊บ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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหมปุ๊บ ปึ้งอุ้ย อุ้ยได้ตัดไอ้นี่มาเลยคุณผู้ชมเป็นกระเป๋า Baby Dragon นั่นเองนะครับไป ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหได้อะไรมาเนี่ย Magic Cube Box เปิดไป อุ้ย อุ้ยได้นี่มาแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยสุดยอดคุณผู้ชมถือว่ายังดีอยู่ได้หินแปลงร่างมานะครับปั๊บ เรียบร้อยได้ของคาวบอยมาเลยครับ <laughs> ปึ๊บ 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 โอ้โห โอ้โห คือแบบเปิดหมดไวมากคุณผู้ชมเปิดเพลินลืมดูเลยว่ามันจะหมดแล้วนะครับ <laughs> สรุปว่าเมื่อกี้ผมได้อะไรมาบ้างนะคุณผู้ชมเป็นกล่องผลึกคริสตัลนะครับสรุปว่าแบบเปิดแบบออกง่ายออกหมดเกินนะคุณผู้ชมไวเกินนะคุณผู้ชมแบบสะใจดีนะแบบเปิดแบบนี้นะผ่านเพชรนะ <laughs> ได้กระเป๋า Black Dragon มานะครับนี่เท่มากเลยนะคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้สุ่มอะไรหรอกคุณผู้ชมก็คือมีแค่9กล่องเลยครับไม่รู้จะลงคลิปอะไรด้วยนะคุณผู้ชมช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่เลยนะครับไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะครับช่วงนี้แบบ ฟรีไฟไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นแล้วนะครับนอกจากหมัดหิมะนะครับที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะครับนี่ก็ผมลองสุ่มเล่นๆไปแล้วแหละตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ย่อยไปดูดีกว่าเผื่อผมได้ของดีนะครับเฮ้ยได้หมัดไฟมาอีหมัดหิมะมาอีกแล้วเอ้ย ทำไปเล่นน่ะคุณผู้ชมได้ซ้ำอ่ะ <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมได้ไปแล้วไงคุณผู้ชมอ่ะ แบบย่อยไปเลยแล้วกันนะครับอีกรอบนึงย่อยได้อีกเอ้ยได้เสื้อกากนะครับแทนที่แบบจะส่งไปเอ้ยอ๋อมันย่อยไม่ได้ใช่ปะ เฮ้ยย่อยได้ไหมเนี่ย อ๋อคือหมัดหิมะเนี่ยมันจะย่อยไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองย่อย มันจะต้องส่งไปแบบกล่องจดหมายอย่างเดียวนั่นเองนะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็จะได้อาวุธมาเองนะครับคลังอาวุธนะครับอันนี้ก็เป็นหมัดหิมะตัวนี้นะครับเท่จัดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากให้เปิดกล่องอะไรอีกก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกเลยก็คือเซิร์ฟไทยถ้าใครอยากได้ก็ไปสแกนโค้ดที่ MRT จตุจักรเอานะครับก็คือได้รับแน่นอนเลยสำหรับกล่องตัวนั้นนะครับก็ผมเปิดไปแล้ว9กล่องก็มันคนละเซิร์ฟกันคุณผู้ชมเซิร์ฟไทยอาจจะแบบ rate drop น่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็สามารถไปสแกนกันได้นะครับใครแบบใจดีหน่อยก็สามารถส่งมาให้ผมได้ที่แฟนเพจของผมนะครับนะ <laughs> เอาละคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า